รู้ไหมว่าอวัยวะในร่างกายเราทำอะไรกันบ้างตอนที่เราวิ่ง ร่างกายเริ่มออกวิ่งแบบจัดเต็ม สมองรีบประสานงานกับอวัยวะต่างๆทันที มันพยายามโน้มน้าวกล้ามท้องให้ช่วยเต็มที่ แต่กล้ามท้องดูไม่ค่อยอยากร่วมมือเท่าไหร่ หัวใจเตือนทุกคนว่าการออกแรงหนักกำลังจะเริ่มขึ้น ส่วนปอดก็เตรียมหายใจแบบไม่หยุดพัก ด้านไตยังคงสบายๆอยู่ สองนาทีผ่านไป ไตเริ่มสั่นคลอนเบาๆ แต่ยังไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง หัวใจเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆ ปอดตะโกนลั่น หายใจ อย่าหยุดหายใจ สมองก็นั่งดูเหตุการณ์อย่างสนุกสนาน ห้านาทีผ่านไป กระเพาะอาหารส่งสัญญาณบอกสมองว่าอยากได้น้ำ สมองตอบว่าตอนนี้ยุ่งมากหยุดไม่ได้ แต่กระเพาะยืนยันว่าดื่มน้ำแล้วจะดีขึ้น ก่อนที่สมองจะห้ามทัน กระเพาะก็เริ่มรู้สึกไม่สบายตัว ไตก็เริ่มเจ็บเหมือนเอ็นกำลังถูกดึงตึง สมองเริ่มสับสนแล้ว ขณะที่ปอดหายใจหอบถี่ หัวใจก็เตือนว่าเราแก่เกินจะเล่นอะไรแบบนี้แล้วนะ แต่ก็ยังสูบฉีดเลือดต่อไม่หยุด หัวใจบอกสมองว่าถ้ายังไม่หยุดอาจแย่ได้ อวัยวะทุกส่วนเริ่มตามไม่ทัน แม้แต่สมองก็เริ่มขาดออกซิเจน สุดท้ายเจ้าของร่างกายก็หยุดวิ่ง หัวใจค่อยๆฟื้นตัว แล้วบอกว่าจริงๆวิ่งต่อได้อีกชั่วโมงเลยนะ ไตก็เห็นด้วย ปอดก็สนับสนุนเต็มที่ เหลือแต่สมองที่ยืนงงอยู่คนเดียว